ค่ะอย่างนั้นเท่ากันค่ะพอโตเนี่ยค่ะออกมาเหมือนกันเท่ากัน เหมือนกับเพาะเมล็ดแต่เพาะเมล็ดจะแข็งแรงกว่าเนาะเพราะว่ามันเป็น embryo สมบูรณ์แล้วมันก็จะมีอาหารมีการดันให้เจริญเติบโตขึ้นมาให้เกิดการงอกขึ้นมาค่ะ
แล้วดอกตา มันจะที่เราเอาไปเพาะเนื้อเยื่อเนี่ย มันจะมีความแตกต่างกันหรือเปล่า ในการเติบโต
ดอกกับตาใช่ไหมคะ มันมีความยากในห้องปฏิบัติการ ตาเนี่ยตาเราไม่ใช่เอาทั้งข้อนะคะเราต้องแงะเฉพาะตาเนี่ยออกไปวางบนอาหารซึ่งอาหารที่ใช้ชักนำให้เกิดแคลลัสในตากับอาหารที่ใช้ชักนำให้เกิดแคลลัสในดอกต่างกัน มันมีความยากตรงนั้นค่ะมันมีความยากตรงที่ว่าจะปรับสูตรอาหารอย่างไร ที่จะทำให้เกิดแคลลัสเริ่มต้นหรือที่เราเรียกสเต็มเซลล์นั่นแหละค่ะ ขึ้นมาถ้าได้แคลลัสเริ่มต้นที่ดีสามารถพัฒนาไปเป็นต้นได้อันนั้นเราก็สำเร็จแล้วแต่ถ้าเกิดแคลลัสไม่ดีเนี่ยก็มีปัญหาค่ะ ค่ะ ขอไม่ ให้คุณ
ขอบคุณครับอยากจะถามเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าตอนนี้ที่ทำสำเร็จแล้วก็คือฟ้าหม่น
ค่ะ
คิวต่อไปคือซาหม่น
ซามูลค่ะ
ถามเป็นเชิงนโยบายนิดนึงครับว่าประเทศไทยมีไผ่ดีๆอีกเยอะ
ค่ะ
ทาง ด็อกเตอร์แล้วก็ทาง ไบโอเทคและสวทชเนี่ย มีแผนที่จะทำต่อหรือเปล่านี่คือความยั่งยืนของผู้ที่สนใจไผ่ขอความมั่นใจให้กับคนที่อยู่ในห้องนี้ต่อว่าโครงการนี้จะได้ไปต่อในไผ่สายพันธุ์อื่นๆที่สวยและดี
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับ
ปัจจุบันนะคะขอบคุณค่ะพี่ไหมปัจจุบันนะคะตอนนี้ที่อยู่ในขวด ที่กำลังจะออกอีกสายพันธุ์หนึ่งคือซาโมน แล้วตอนนี้ก็ในไลน์ก็ยังมีไผ่เลี้ยงค่ะไผ่เลี้ยงมีโคนที่ดีมากเลยที่เพชรบูรณ์นะคะไปเจอมาได้ดอกนะคะเหมือนกันจะตัดอายุเหมือนกันแต่ ร้อยทั้งร้อยการทำโครงการวิจัยต้องมีทุนวิจัย การวิจัยไม่สามารถที่จะทำเองได้นะต้องมีทุนวิจัยเพราะฉะนั้นอย่างเช่นอย่างพี่ยุ้ยนะคะเมื่อเช้าที่คุณรังสีมานะคะ ท่านเป็นคนแรกเลยที่ไปดึงงบยุทธศาสตร์ประเทศ มาทำเรื่องไผ่ อันนั้นนะถ้าไม่มีงบนั้นน่ะไผ่ไม่ถึงตรงนี้แน่นอน เพราะมาไม่ถึงเพราะมาไม่ถึงระบบนี้แน่นอน ค่ะตรงนี้ถ้าจะพูดถึงงบถ้าจะให้ยั่งยืนเนี่ย ก็ต้องไปกระตุ้นนโยบายระดับประเทศค่ะว่าเขามีงบประมาณลงมาให้ทำไหม ค่ะตรงนี้หรือว่าแน่อนาคตอาจจะมีการระดมทุนเข้ามาว่าแต่ก็ต้องดู requirement ของบริษัทต่างๆของภาคผู้ประกอบการต่างๆว่าอายุอย่างส่วนที่แก่งหางแมวต้องการพันธุ์อะไรแล้วจำนวนเท่าไหร่ต่อปีอย่างเงี้ยค่ะที่จะปลูกเนาะ ค่ะ ต้องการเท่าไหร่ ยังคิดอยู่ค่ะก็ตรงนี้แหละค่ะตอบคำถามที่หมายก็คือว่าอย่างน้อยก็ต้องมีทุนวิจัย โครงการนี้จะปิดแล้วนะคะ โครงการนี้จะปิดแล้ว ปิดสิงหานี้เนาะ ใช่แล้วปิดสิงหานี้ โครงการที่ทำอยู่อะค่ะทั้งในเรื่องของ somatic embryogenesis ยังค้างอยู่นะยังค้างฟางหม่นกับค้างไผ่เลี้ยงอยู่แล้วก็โมเดลของการคัดเลือกสายพันธุ์เนี่ยก็ได้หมดแล้วแหละเพียงแต่ว่าวิเคราะห์ออกมาว่า ถ้าคุณจะเลือกไผ่สำหรับการไปทำไม้แผ่นถ้าคุณจะเลือกไผ่ไว้สำหรับการไปทำชีวมวลนะคะ เป็นไฟฟ้าหรือจะเลือกไผ่ไปทำโครงสร้างอื่นๆหรือจะไปทำปักทะเลนะ อย่างเงี้ยจะเลือกไผ่อะไรแบบไหน มันมีอยู่ค่ะใช้ไผ่ให้ถูกวัตถุประสงค์ไผ่ดีๆแพงๆเอาไปตัดทำ ถาดมันก็ไม่คุ้มเนาะ หรือว่าถ้าเอาไปทำช่วงหนึ่งแล้วเราสามารถมีส่วนที่เหลือเอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นได้ ก็อย่างนี้ก็ยังใช้ประโยชน์ได้ ค่ะ แล้วแต่ทุนเลยค่ะพี่ไหม ค่ะ
สวัสดีครับขอสอบถามข้อมูลเชิงเทคนิคครับ
ค่ะ
ทางทีมผู้วิจัยใช้ดอกการชักนำแคลรัสใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะลองทดสอบการตัดอายุครับจะสอบถามทางเทคนิคครับว่าถ้าเราใช้แคลรัสส่วนอื่นที่ชักนำได้จากอย่างเช่นปลายรากหรือตาข้างหรือส่วนอื่นก็ตามแต่เนี่ย มันยังมีความเป็นไปได้ที่จะตัดอายุอย่างเช่นที่ทางทีมวิจัยใช้กับดอกหรือเปล่าครับ
ถ้าในทางเทคนิคนะคะ somatic neurogenesis คือการ reprogram ของเซลล์ ถ้าทำให้เกิด embryogenic callus ได้ embryogenic callus คือ callus ที่สามารถพัฒนาไปเป็น embryo ได้ นะคะตรงนั้นก็ได้แต่ต้องเอา somatic cell มาทำนะคะ ถึงจะตัดอายุ ค่ะตรงนี้ ในทางเทคนิคได้แต่ก็ขึ้นอยู่กับอะไรรู้ไหมขึ้นอยู่กับวิธีการ ขึ้นอยู่กับอาหารเพาะเลี้ยง ค่ะตรงนี้ มันมีอีก part หนึ่งพอดีไฟล์มัน corrupt ไปแล้วไฟล์มัน corrupt ไปมันเสียไปเพราะฉะนั้นมันจะมีภาพอยู่ภาพหนึ่งที่อาจารย์อยากจะให้เห็นคือมันไปสองทางบางทีอ่ะการที่เราเอาเนื้อเยื่อวางลงไปในอาหาร มันอาจจะเกิดเป็นออร์แกนได้อาจจะเป็น shoot อย่างเดียวไม่เกิด embryo
ครับก็ต่อเนื่องครับเพราะว่าผมเห็นว่าดอกบางทีมันใช้ระยะเวลาการออกดอกนานหรือเราไม่ทราบอายุนะครับถ้าเราชักนำแคลรัสจากส่วนอื่นได้อาจทำได้เลยอย่างเช่นพวกปลายรากอะไรพวกนี้ครับ
ปัจจุบันได้พัฒนาไว้แล้วนะคะแต่ว่ายังไม่ได้เอามาตรงนี้เพราะว่าวันนี้แถลงข่าวในเรื่องของ somatic neurogenesis จริงๆเนี่ยเราใช้ตาข้าง มาพัฒนาให้เกิดแคลลัสอย่างเช่นว่าในโจทย์นี้คือต้นมันตายแล้วคือโจทย์คนละโจทย์กัน อย่างโจทย์นี้ค่ะต้นมันจะตายแล้วอ่ะพอเราเห็นดอกปุ๊บเราฟื้นมันได้ไหมถ้าต้นมันสวยถูกไหมคะเราก็มันเห็นดอกเห็นดอกเห็นตาจริงๆอาจารย์ทำทั้งหมดเลยนะ ทำทุกส่วนเลยแต่ส่วนที่ effective ที่สุดที่มันมีประสิทธิภาพที่สุดก็คือชิ้นส่วนดอก ชิ้นส่วนดอกก่อนผสมนะถ้าดอกผสมแล้วมันก็จะเป็นเมล็ด บางอันอาจจะไม่ติดเมล็ดก็ได้นะปู่มันผสมไม่ติดนะคะผสมไม่ติดมันก็ไม่เป็น ค่ะตรงนี้แต่ต้องเลือกระยะให้ถูก อาจารย์ได้ลองทำนะคะแต่มันมีโจทย์หนึ่งบอกว่าเราได้ต้นที่รู้อายุแล้ว3 ปี 5 ปี 10 ปีเนี่ยทรงสวยมากเลยที่เราจะคัดเลือกนะคะเราจะขยายมันยังไง เราก็เอาชิ้นส่วนนี้เจริญนะคะทุกส่วนเลยอาจารย์ทดลองหมดแล้ว ได้เหมือนกัน ได้อันนี้ก็จะเป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่งเลยนะที่จะมาเปิดวงการว่าถ้าเรามีโจทย์แบบนี้ถ้าเรามีโจทย์แบบนี้ถ้าเรามีโจทย์แบบนี้เราจะใช้วิธีการอะไรที่จะเข้ามาช่วยในการผลิตไผ่ได้อย่างยั่งยืนในอนาคตนะคะตรงนี้ ค่ะทำได้ค่ะ ค่ะ มีอีกไหมคะ ค่ะ
ครับ ขอสอบถามในเรื่องของตัว ต้นตรงกลางอันนี้คือต้นที่เกิดจากการตัดอายุใช่ไหมครับ
ต้นที่เกิดจากแคลลัสเป็น somatic embryogenesis นี่นะคะ จะเห็นว่าพอเกิดแคลลัสแล้วเนี่ยแต่ละแคลลัสแต่ละกลุ่มเนี่ยก็เกิดขึ้นมาเป็นต้นขึ้นมานะคะตรงนี้
ครับ
เป็นต้นมีต้นขาวก็มีเนาะ
ทีนี้ ที่อยู่ในกระถางอายุประมาณกี่ปีแล้วครับที่มันโตขึ้นมา
เพิ่งเอาลง6 เดือน 6 เดือนเท่านั้นโตไวมาก
เรายังต้องรอการพูฟว่ามันจะไม่ออกดอกไปอีกกี่ปี
ไม่พูดแล้วค่ะพูดแล้วพูดสำเร็จแล้ว
มันมีวิธีเช็คไหมครับว่า เราสามารถ ดูในเรื่องของ โอกาสที่จะเกิดเซลล์ที่เป็น แตกออกมาเป็นดอกนะครับเรารู้เช็คในลักษณะนั้นได้ใช่ไหมครับ
แชร์หน้าจอดิ
คือถ้ามันจะเป็นดอกเนาะ
เฮ้ยแชร์หน้าจอไม่ใช่เปิดกล้องแชร์หน้าจอ
ดูลำนี้นะคะ ดูลำนี้ ถ้าลำนี้กอนี้มันจะเป็นดอก ในทางธรรมชาติเนี่ย
แชร์หน้าจอ
ตัดออกมา
ไอ้ข้างๆปุ่มไมค์อ่ะ
หรือมันอยู่ที่ต้นยังไงก็ตามที่มันจะไม่เกิดยอดแบบนี้ค่ะมันจะไม่แทงหน่อ
โอเคมีการแทงหน่อแล้วใช่ไหมครับ
ใช่นี่หน่อเยอะแล้วค่ะนี่ที่จากต้นนึงแยกเป็นแบบนี้แล้วนะคะแยกเป็นสาม หนึ่ง ยังแยกสี่แล้วกลายเป็นหนึ่งคือได้สามต้นแล้วเนาะเดี๋ยวพอโตขึ้นมาอาจารย์จะแยก